ผมนายณัฐกิจคำมวงศ์ นายกพุทธสมาคมจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นองค์กรทาง พระพุทธศาสนา ที่ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน นับถือเคารพนับถือพุทธศาสนานะครับ วันนี้ ได้มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านโคกขามเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ทาง คณะกรรมการพุทธสมาคมจังหวัดมุกดาหารได้คัดเลือก ให้นักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากพุทธสมาคม แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้ก็ได้มอบป้ายทุนการศึกษาและ ได้นำคณะ อาจารย์จาก พุทธสมาคม อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนแห่งนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเดือน กรกฎาคม คณะพุทธสมาคมจังหวัดมุกดาหารได้มาจัดกิจกรรม ที่โรงเรียนบ้านโคกขามเรียนแห่งนี้ ในเรื่องอริยสัจสี่ ซึ่งเป็นหลักธรรม อันประเสริฐขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาฝากให้นักเรียน ได้นำไปคิด นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และได้มอบหมายให้ ได้ขอความร่วมมือให้ทางเรียนได้ ช่วยนำ หลักธรรมนี้ ไปต่อยอด ในการจัดการเรียนการสอนการจัดกิจกรรมต่างๆต่อนักเรียน อนาคตประเทศชาติชุมชน ในเขตบริการโรงเรียนนี้ และเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ จะนำไปปฏิบัติ สู่สังคมต่อไปนะครับวันนี้คณะกรรมการทั้งสององค์กรก็ได้มาจัดกิจกรรม ในเรื่อง อริยสัจสี่ และก็อิทัปปัจจยตา ซึ่งเป็นหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสดาของเรา นะครับ ก็คงดำเนินการไปก็จะนำเสนอไป ในรอบต่อไปอีกคราวหนึ่งนะครับสวัสดีครับผม
คนดีของแผ่นดินโบกโบยบินต้องสู้ไป มีเกียรติและวินัยด้วยหัวใจที่กล่าวขาน วันสิ้นลมไม่สิ้นหวังดังตำนานผ่านปากให้เล่าขานเป็นตำนานของแผ่นดิน ผ่านปากให้เล่าขานเป็นตำนานของแผ่นดิน